เอาละทุกคนวันนี้เราจะมาตีบวกของกัน แต่มันไม่ใช่ของธรรมดานะ มันเป็นของสิบดาว โอ้แย่ ยอดเลย โอเคไปกันเลย แน่นอนเราจะมาตีกับคุณลุงคนนี้สวัสดีครับคุณลุงโอ้เอาละ นี่ครับบวกง่ายนะฮะนี่เลยนี่เอากดไป ไอ้ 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 เป็นไงเรา ไอ้ จ้าโอ้ เอ้ย เอ้ย เออ เอ้ย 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 เอ้ยโอ้ยบวกสิบว้าว เย้ หลังผมก็ติดบวกสิบเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับของสิบดาวของเสืออ่าเสือน้ำแข็งในตำนานนะครับสุดต่อไปเราจะเป็นการอ่ามือนะฮะนี่ครับมือที่อยู่โชว์ตรงนี้เลยโอเคไปกันเลยวู้ฮู้โอเคลืมบอกไปนะฮะเงินในวงเออเงินในวงการที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ในวงการใช่ไหม มีอยู่ประมาณเจ็ดแสนแปดหมื่นเอ่อเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับเรามาดูกันว่าตีบวกสิบชิ้นเอ่อบวกสิบทั้งทุกชิ้นเนี่ยจะตีบวกเท่าไหร่ของสิบดาวนะมาดูกันเลย <laughs> เอาแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดกโอ้โห เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหนี่ก่อนจะติด เจ็มจนมากครับตอนนี้นี่ แปดแล้วครับผมโอ้นี่ นะ บวกสิบเรียบร้อยนะฮะใช้เงินเอ่อในการตีบวกแสนแสนเท่าไหร่ อ่าแสนห้าหมื่นนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากต่อไปเนี่ยเราจะไปตีบวกเอ่อสำหรับหางกันนะครับ เราจะมาดูกันว่าหางนี่จะติดยากหรือเปล่าโอเคนะวู้ฮู้ อ่ะลืมบอกไปวงเงินนะตอนนี้เหลืออยู่ที่หกแสนแปดเอ่อหกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกนะครับเรามาดูกันว่าจะเหลือเท่าไหร่ในการตีบวกสิบครั้งนี้โอเคไปไปเลยผมพร้อมแล้วมาเลยมาเลยผมไปชุดเกาะนะฮะแล้วไปที่เอ่อหางนะครับผมโอเคไปหนึ่งสอง เอ้ย เอาสิวะเอาสิวะสบายสบายเนาะสบายสบายมันยังไม่จบมันยังไม่จบโอ้โห เต็มเต็มเออ อ้าวหมด <laughs> มันยังไม่หมดเว้ยไอ้น้องเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะเอ่อ ตอนนี้หินตีบวกผมหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะไปเอาหินตีบวกกัน ซึ่งผมมีอยู่น้อยก้อนเท่านั้นมีอยู่ หกร้อยเก้าสิบเจ็ดก้อนนะฮะเราจะเอาประมาณสักเอ่อเอามาประมาณ เอ่อ อ่าเก้าสิบเก้าก้อนแน่ <laughs> โอเคไปเลยเอ้ย เขากลับมาอีกครั้ง <laughs> คิดว่าจะจบง่ายๆอ่ะ <laughs> ลบหนึ่ง มันยังไม่หมดแค่นี้หรอกสบายสบายจิบจิบนะ เด็กๆโอ้โหลบสองยังยังยังอือหืออือบวกแปดแล้ว เก้าแล้วฮะโอ้โหความฝันอีกนิดเดียวบวกอีกครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะหนึ่งสอง เฮ้ย โอ้โห เหนื่อยแทบตายโอเคนะก็จบกันไปกับการตีบวกของสิบดาวนะของชุดเกราะ ซึ่งแน่นอนว่าของชุดเกราะนี่จะบวกง่ายกว่าของพวกอาวุธสิบดาวหรือไม่ก็อาวุธเก้าดาวหรืออาวุธต่างๆมากมายนะฮะเพราะว่าอาวุธจะตีบวกยากเป็นเท่าตัวมากๆเลยยิ่งของสิบดาวนี่บวกขึ้นประมาณสัก เอ่อแปดนะฮะมันจะขึ้นมีความเสี่ยงติดลบสามนี่เองนะฮะซึ่งแน่นอนว่า ตายแน่ๆครับติดลบสามนี่เละนะฮะแล้วก็ตีบวกได้เอ่อแต่ละครั้งนี่ใช้เงินจำนวนมากน่าดูนะครับเนี่ยผมตอนแรกไม่อยู่เก้าแสนนะตอนนี้เหลืออยู่หกแสนเองนะครับนะเรื่องปกติโอเคนะฮะ ก็ สำหรับเซตนี้นะฮะเซตเสือนี่ก็ใครอยากจะไปก็เอาอยากจะได้ก็ไปลง Very Hard สำหรับเสือหิมะนะครับผมก็ลงไปหลายๆรอบนั่นแหละเอออันนี้ผมได้ ผมอ้าว เท่าที่ผมได้มานะฮะก็ อย่างแรกคือลงโดนดันแรกนะฮะลงกับเพื่อนผม นะ ลงไปสองครั้ง เอ้ยลงไปครั้งเดียวได้มาสองชิ้นแล้วเทมแรแล้วก็ลงเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับได้มาอีกหนึ่งชิ้นเป็นหางนะครับก็มาตีบวกกันให้ครบนะฮะ ส่วนออฟนะก็ ขอไม่ทำให้ดูดีกว่านะเพราะว่าสูญเงินไปน่าจะมากอยู่นะฮะออฟ การออฟนี่เป็นอะไรที่ลำบากที่สุดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีการเวลาผมออฟเนี่ยว่ามันโหดขนาดไหนใครแม่งปิ๊งมาโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าเจออะไรก็โปรดติดตามชมตอนต่อไปบ๊ายบายวู้ฮู้เย้